โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Burnout นะครับผมมาโอเคผมไม่มีกล้องนะอย่างที่รู้นะครับผมมาโอเคช่วงนี้ก็เป็นการระบาดของไวรัสโคโรนานะครับผม ก็ควรระวังตัวไว้ด้วยนะครับอยู่บ้านใส่แมสนะครับผมโคนติดเชื้อผมนะ มากกว่าคนติดตามผมประมาณเกือบ 10,000 เท่านะครับผมนะทั้งโลกนะคือมันจะโคตรพ่อโคตรแม่เยอะไปไหนนะครับผมมา โอ้ทำไมมันแหลกจังอ่ะท่านผู้ชม แหลกเกิน ไปครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันเลยเนาะสงสัยเครื่องผมร้อนนะตอนนี้ร้อนมากเลยนะผมเดาแล้วกันนะ อ้าวถูกเฉยนะอันนี้ข้อผมเดานะครับอ๋ออย่าดราม่านะครับ แก้วอันไหนจะเต็มก่อนกันนะครับผมก็ต้องหนึ่งก่อนดี เอ้ยไม่ใช่ผมลืมผมแก้วนี้ดิ แก้วไหนวะ แก้วสองเหรอ ทำไมมันแหลกจังอ่ะ แก้วเจ็ดเหรอต้องเดาอีกแล้วครับท่านผู้ชม อะไรเนี่ยมันมีแก้วอื่นไหมเนี่ย ต้องลากออกดูนะครับ แก้วนี้ครับ นะมันบังอยู่นะครับ โอเค เคลื่อนย้ายไม้ขีดหนึ่งแท่ง ได้ตัวเลขสูงสุดเป็น เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่760 700 706 786ดิ700 786 789นะครับเนี่ย ถ้าเอาตรงนี้ออกอะแล้วมาใส่ตรงเนี้ย อะไรเนี่ย เดาแล้วกันนะ965 965อะไรอ่ะ มันกลับหัวเหรอไม่ใช่นะ อ๋อ เอาตรงนี้ออกนะครับแล้วมาใส่ตรงนี้965จริงๆด้วย ผมไม่รู้นะผมไม่เก่งคณิตนะผมไม่เก่งพวกการแก้ไขปัญหานะก็รู้กันนะครับผมด่าน44ครับหาคำตอบ จากการคำนวณนี้1บวก1เท่ากับ21อ๋อใช่อ๋อ2บวก3เท่ากับ36 4บวก4เท่ากับ13 5 4 4บวก5เท่ากับอะไร4บวก5ก็เท่ากับ อะไรอ่ะ ลองใส่9ไปก่อนนะครับเซิร์ฟนะ อ่านเห็นไหม4 บวก 5เท่ากับ9นะ บอกแล้วเนาะ เราอาจจะหลงเชื่อนะทอมทำให้เธอสนใจได้อย่างไร เงินนะครับเงินนะ ต้องเงินนะ เพชรนะ รถนะ หรือว่าใส่ทอมเอาใส่นี้นี้นี้ เอาวิ่งเคลื่อนย้ายกระเป๋าด้วย ทอมทำให้เธอสนใจได้อย่างไร เพราะกระเป๋าเธอหายไง เฮ้ยอ๋อ เพราะกระเป๋าเธอหายนะครับโดนนะตามหาเอเลี่ยนนะครับต้องเขย่านะ ต้องเขย่ามันอาจจะอยู่ในนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอยู่หลังพุ่มไม้ หรือว่าต้องเป็นตอนกลางคืนวะ เราจะเปิดกุญแจกันนะครับผมไม่รู้นะเนี่ย ค้นหารอยเท้าของเอเลี่ยนอย่างละเอียด นำยานบินเข้าไป ผมก็โง่อยู่ตั้งนานนะครับผมมีเยอะนะผมก็เลยใช้นะ ถ้าเรามีวันฝรั่งทอดจะกี่ถุง ถือว่าคลิปนี้นะมันง่ายกว่าคลิปเมื่อวานเมื่อตอนนั้นนะเพราะตอนนั้นมันยาก กี่ถุงอ่ะเราต้องแยกย้ายนะครับนี่บอกแล้วบอกแล้ว โอ้ my god มันเยอะที่หายเลยโง่ เดี๋ยวเราเรียงก่อนครับเนี่ยมันมีตั้งหลายอันดูดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10อันนะครับ บอกแล้วมันแยกออกได้นะผมบอกแล้วนะ มันไม่เชื่อนะมันสามารถแยกโอ้ โอ้ลาหมาแพนด้าใครจะไปรู้ครับ มีแต่ช้างอ่ะ เฮ้ยนี่ไง ง่ายนะเฮ้ยเราอยู่เยาวชนแล้วนะ ผมก็ยังเป็นวัยเยาวชนอยู่เลยนะครับผม เยาวชนก็ถือว่ากลางๆนะนักเรียนเราผ่านมาแล้ว คือผมว่า โลกย้ำโลกย้ำคิดย้ำทำ โลกย้ำคิดคิดย้ำทำอะไรอะ โลกย้ำคิดย้ำทำทนไม่ไหวแล้ว คืออะไรอะ ผมไม่เข้าใจอะ มุนเนาะ ผมเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ยอุ้ย อะไรอ่ะผมยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ กดภาพส้ม3ครั้งจากนั้นค่อยกดภาพเขียวรวดเร็วอีก5ครั้ง1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5อะไรค่อยกดภาพเขียวอย่างรวดเร็วฮะ 1 2 3 1 2 3 4 5อะไรอ่ะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5คืออะไรอ่ะกดทิปแล้วกันสังเกตปุ่มสีเขียว ที่เปลี่ยนลงไป อ๋อ เหมือนผมจะกดเร็วเกินไปนะครับมันหลอกให้ผมนะ ทำฝันให้เป็นจริง ได้อย่างไรเราก็ต้องขอคาถาดิ นี่อ่ะมันเริ่มยากแล้วผมไม่รู้อะไรสักอย่างเลยนะครับท่านผู้ชม ต้องใช้ทิปอีกแล้วถูตะเกียงวิเศษจากนั้นสังเกตหนังสือ ท่องเที่ยวรอบโลก ปึ๊บปึ๊บ สังเกตหนังสืออ๋อ ความรู้คือพลังนะครับโอเคแต่ผมไม่มีกุญแจผมก็ไม่ผ่านง่ายๆหรอกนะ รูปทรงไหนมีขอบมากที่สุดนะครับผม ทรงไหนมีขอบมากที่สุดนะ นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ เดานะครับ ผมว่ามันเป็นเกมสมองไหลไม่ต้องใช้ความคิดหรอกครับเกมนี้ต้องเดาอย่างเดียว ปลุกหมูน้อยเอาหมูน้อยไปไว้เอานี่ ก็เอาตัวแซดออก ยัดตูดแม่งเลย ปลุกไงอ่ะต้องถูมันเหรอ ถูมันเหรอเปิดตามันเหรอ เนี่ยมันจะล่อให้ผมใช้ไอ้กุญแจอีกแล้วผมไม่อยากใช้เลย โถ่ ต้องใช้อีกแล้วนะครับ แย่มือที่รูจมูกสัก 2-3 วิ อ๋อมันหายใจไม่ออกเหรอมันเกี่ยวกันด้วยเหรอเนี่ย ช่วยเขาพบรักกันสำเร็จก็เอา หมาต้องหลุดนะครับ เพราะผมเคยดูหนังนะ ใช่ไหม มันเหลือสุดท้ายแล้วอ่ะ โอ้ my friend ผมไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ใครจะไปรู้ว่าผมโง่หมดแล้วนะ เอาเพชรไปให้หมา เอาเพชรไปให้คน นี่ไปให้นี้อันนี้ไปให้หมา นี่ไปให้คนนี่ไปให้คน นี่ไปให้หมา นี่ไปให้ หมานี่ไป ต้องกดค้างอะไรสักอย่างไหม กดค้างกดค้าง กดค้างกดค้าง เดาอีกแล้วนะครับ ลองกดที่สุนัขอย่างต่อเนื่องนั่นเห็นไหมผมกดอย่างต่อเนื่อง อ๋อ ว่าแต่ฟาก หาเลข8ให้เจอ อันนี้น่าจะไม่ยากนะครับ ใครหาเลข8เจอก่อนผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะซึ่งผมไม่มีคนคอมเมนต์เลยไอ้พวกโง่เอ้ยแม่งไม่คอมเมนต์กันนะ ควาย ไปไกลไป ตาลายวะ อันนี้เริ่มหาไม่เจอละ มันเริ่มขี้เกียจทยอยหาแล้วอะ เฮ้ยเห็นแบบ เนี่ยมันตาลายอะ ตาลายตาลายตาลาย คลิปนี้จะไม่มีการนี่ไงเจอละ คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับผมอ่านแล้วลงเลยนะคลิปเนี้ยเข้าใจปะ ขี้เกียจตัดต่อน่ะก็นาสีเขียวนะ มันอาจจะอยู่ใต้นี้ เอ้ยผสมสีกันนี่หว่าสีนี้ต้องผสมกับสีนี้นะครับ ใบการผสมสีนะครับ ใช่ หลักเขียนศิลปะมันง่ายมากนะครับ คนนั้นรูปหกเหลี่ยมนะครับรูปหกเหลี่ยมรูปหกเหลี่ยม เฮ้ยมันซ้อนกันได้ด้วยเหรอ ว่าแต่ฟังอะไรเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย A B C A B C D A A B C D E F G A B C ต้อง D ดีครับเพราะว่า D มันหาย อันนี้ ผมลองเดานะ D มันหายนะครับมันต้องมี D มา A E F C อะไรเนี่ย G นะครับ G G อ๋อมันต้อง G นะ ปักเข็มที่ตะเข็บ ป้าย ปักเข็มที่ตะเข็บคืออะไร ปักอย่าให้ชนกันนะครับเกมมันไปเกมนะ คืออะไรเนี่ยหลัง1 ชั่วโมงเข็มนาฬิกาจะไปที่เลขที่1 ชั่วโมงเลข10นะครับ เข็มนาฬิกาจะชี้เลข10นะครับ12เหรอหรือว่าเขาเข็มยาวหรือเปล่า10ดี อะไรเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะ หลัง1ชั่วโมง อ๋อก่อน1ชั่วโมงเหรอก็ต้องชี้เลข8ใช่ไหม เดาอีกแล้วครับต้องไล่ครับไล่ครับมันคือคำตอบที่ดีที่สุดนะครับใช้ ผมขี้เกียจไปดูเฉลยนะผมมา19เหรอ หลัง1ชั่วโมงก็เลข9คืออะไรอ่ะมันก็ชี้เลข9อยู่แล้วป่ะ มีลูกแจ๊บกี่ตัว โอ้ นี่อ่ะผมเกลียดมากเลยที่ว่ามันแยกหลังเนี่ย6ตัวนะครับ อะไรอีกอะ อะไรอีกอะ อะไรเนี่ย ต้องใช้ไล่อีกแล้วนะครับ แบบนี้มันง่ายนะครับ4 5 6ก็ต้องตอบ6ดิ7เหรอ8 9 10 11 11ตัว อ้าว มันซ่อนเหรอ What the fuck ปลอบใจน้องหมาน้องหมาเครียดอยู่ต้องเอากระดูกไปให้ครับ ต้องลูบหัวนะลูบหัว กดค้างที่หัว ลูบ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 นั่นบอกแล้วนะครับลูบหัวหมาจะรักนะ อันนี้ ทำให้ทั้งสองข้างมีเลขค่าเท่ากัน เลข8เลข18เลข18อ่ะ อ๋อมันแยกเป็นแบบนี้เลยเหรอ18มันก็ต้องต่อนี้ดิ โอเค10นะครับ10 15เอื้อน13 13 10คืออะไร8เหรอ เริ่มไม่ไหวแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ ไม่ไหวแล้ว รอได้กุญแจก่อนแล้วกัน เพราะว่าล็อกอินมันจะได้กุญแจเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราถึงระดับอะไรแล้ว มันมีถึงระดับอะไรมั่ง มีระดับด็อกเตอร์ด้วย ระดับคุณครูคุณหมอ โอเคนะครับ เราถึงเลเวล เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ 48 50 กว่าแล้วนะ โอเค คลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมนะ เพราะว่า ไม่มีใครกดเลยนะแม่งเอ้ย ไปไกลๆไปพวกควายเอ้ย มาดูกันทำไม มาดูแล้วไม่กดอะไรเลยสักอย่างอ่ะ ถ้าดูแล้วไม่กดอ่ะ อย่าดูเถอะครับ ไอ้พวกโง่ สวะ ขยะนรกไปละ ไอ้พวกควายเอ้ย เดี๋ยวเจอหน้าเดี๋ยวซัดหน้าแม่งเลย